อืม อืม มาเด้อครับพี่น้องครับมากิน ยังล่ะขนมจีนน้ำยา ตีนไก่นะครับอู้ยพี่น้อง เครื่องจุกๆเลยเครื่องเน้นๆเลยครับนี่
อืม
โอ้ยนี่แหละ ฮะ ล่มเด้อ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 
อีกจักหน่อย
ห่วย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 พ่อพ่อพ่อแล้ว โอ้ยเนาะ
อีกจักหน่อย
แสบพ้องแสบหันแสบนี่กระดิ่นแนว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 เขาก็สิให้ละโอ้ยตายแล้วกู มันจะกินได้บ่
กินโลด เสียดายของ
โอ้ ลมบ่อยๆเอาเอาพี่น้องเอาหนึ่งสองสามสวัสดีครับมาพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยา
สวัสดีค่ะ
ตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งเอาไปแซ่บๆดูไปกินก็ลองจามนี่
นี่จะบ่ได้เอาส้อมมาเดะ ใช้มือโลด
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความสามารถนะคะ อู้บ่สดดอกทั้งพริกสดทั้งพริกดอก
<laughs> ซดแล้วแหม
อืม อ่าแซ่บ
อืมจ้ะ เลือด
พี่น้อง เปิดตอมรับรสกันนะคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพี่น้อง อืมอ่ะจ้าไป กินมากินกันแล้วแต่เจ้าเลย อืม อืม
เขาตำรับรสละ กินบักพริกบัดนี้
อืม บ่
น้ำตาแตกเด้อบัดนี้
อืม อืม ครับ
อุ๊ย ร้อน
อืม อืม เขาชี้เล่าลูกน้องโอ้ลูกน้อง
ง่อง
เขาชี้เล่าพี่น้องครับ อืม ครับ อืมอืม อืมคนใส่พริกแน่นไปทางอาจารย์นะพริก อืม ฮอนเลยพี่น้อง
อื้อหือ
อืม จับลูกจับ อืม กับหมูอืม เป็นไงปิ้นเข้ากันแห้งเนาะ บักทั่วอืม ยามในเทสูลุงกิน อืม
อืม
อืม ยามได้วะเอ้า หัว
บ่รู้ เฮ็ดบ่เป็น
อืม ครับ
ต้นหอมแซ่บ
อืม กินแต่พริกเผ็ดจ้ะ โอ้หนาทั้งวันแบบนี้
เฮ็ดจั่งซี้เลย อือจ้าอืม
จานที่ไรผลพริกตายตาย
กินกับบักพริกเลยลุง
โอ้
อืม
กินเผ็ดเนี่ยมันเป็นมือเด้เป็นบาทเด้น้องมืออยากเผ็ดน้องมือบ่อยากเผ็ดเด้ เอ้ย
อืมรู้เรื่องเลย
อืม เห็นบ่
กินบักพริกเห็นผลทันตา
อืม
กินกับผักอ่ะ อืม
ปลากรอบๆครับ อืม ครับ อืมอืม เครื่องนี่หลายแห้งแล้วพี่น้อง เลยกินโดนพี่น้อง
เข้าปากแล้วเนาะ
อืม สดสดอยู่ที่บินเพิ่งซะเนาะ
อืม
อืม ครับ
อืม อืมแต่บักพริก
อืม อืม
อืม
เป็นไง เผ็ด เป็นอารมณ์ ครับ ขาไก่เปื่อยๆเลยเนี่ย น่าจะ ขาไก่แซ่บอ่ะ ละลายในปากเลยมันตา พาถึงสิเบิดละเครื่องหลายยันเหมือนแบบยันกินมาเบิดเนาะจ๊ะเนาะ จ้าว่าอยากกินมาเบิด
หลาย อุ๊ย
อืม ต้นหอม
ค่ะ
อืม อืม
ผักชีลาว
มันหอมเข้ากัน
อืม
โอ้
อืม ถ้าว่าลุงก็กินให้มันระวังจ้ะ
อืม มาบ้านมันเจ้าของ แต่ตัวอื่น เลือดไก่หนุ่มๆเลยนะจ๊ะเนาะ
หืม
เลือดไก่ อืม
อืมสิเบิดอยู่บ่ลุง
บด ขาไก่กินเนี่ย กินช่วยกัน อืม
อีหลีน่ะ คำเดียวอะ
มันนุ่ม
มันหมอน
มันละลายในปากเลย
มันหมอนบ่
อืม มันนะ อืม
อืม
หนามันวันม่อน อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ครับ อันนี้สายมันเฮา เดี๋ยวนี้เป็นทุกภาคแล้วนอกจากเนาะ มันมีทุกภาคแล้วเนาะ น้ำยาขนมจีนคนซื้อแซ่บๆพี่น้อง อืม นี่มันสอบเป็นสิ้นหนาวเนี่ย เดี๋ยว
นั่นอยู่ อืมหนาวหนาว
มันบอก
แล้วนี้อากาศพอดีเพราะไม่ลม
น้ำ น้ำค้างลงหนาพร้อมมาส่ง ลุงเปิดมา แต่ตีหาครึ่ง แต่งตัวให้น้องไปโรงเรียน อืม
บ่พลาด
โชว์โชว์โชว์
อืมอีก
<laughs> ว่าสิกินบักนินฟ้าเป็นเบิด มับเจอของจอเพชรเลย เขาเห็นอย่างนอว่านะ
อิหยัง
มันกินข้าวจนเบิดเนาะสองคนแต่มื้อนี้ เจ้าไปอิ่มมาแม่นบ่
ฮะ
เจ้าอิ่มมาแม่นบ่เนี่ย คือเลยจะลอกการกินเจ้าเนี่ย อืม เดี๋ยวไปกินยังมา
นี่ของหวาน
อืม
เหมาเขาเจ้า เหมายายเลามา
เอาแล้ว
มันก็เห็นยายเลาขายของหวาน บ่ได้กินโดนก็เลย
บอก
ซื้อกับเลามากิน มันละสิบบาทถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
นั่นบ้านเฮา แซ่บๆ
อืม โอ้ย
มันจับเนาะ
ลุงจะเอาจนเบิดเลยบ่
เส้นเนาะ เลือดเลือดกับพ่อ
อือหือ เดี๋ยวน้องแกไปกินเลือดต่อเอง น้องแกมัก มันเฮ็ดให้ผิวดี แต่มันก็แสบท้อง
พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เอา เมนูขนมจีนน้ำยากะทิขาไก่เนาะพี่น้องเนาะเครื่องเน้นๆมาฝากพี่ฝากน้องกินโต๊ะลมหนาวกันลงจากคือเก่าสองคนครับพี่น้องครับ น้องเบียร์ ตอนนี้ แยกกันครับน้องเบียร์ บ่ได้หมายความว่าแยก <laughs> แยกกันบ้างนะพี่น้องคือแยกกันดูแลเอ่อน้องเบียร์จะไปอยู่ดูแลเอ่อแม่นวล แม่ยายผมเพิ่นพากระดูกทับเส้นอยู่ อุบลเนาะพี่น้องเนาะส่วนผมก็พาลูก ไปลงมาเอ่อเรียนหนังสืออยู่กาฬสินธุ์เพราะว่าน้องทั้งสองเรียนอยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้อง
ถ้าวันหยุดก็ไปหาป้าเนาะ
แม่นวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิไปหา น้องเบียร์คือเก่าพี่น้องครับให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะยามยากพี่น้อง ครอบครัวเฮายามยากเพียงไรก็อย่าเฮาต้องซอยกันคู่ชีวิตเราต้องช่วยกันนะ บ่ว่าจะสิจะเป็นหนิงว่าข่อยว่าเจ้าพี่น้องครับ คือเวลาเราเหนื่อยฝั่งไหนฝั่งนึงเหนื่อยเขาจะรู้สึกขอบคุณเรา เวลาผมเมื่อยผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนเพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันทำหน้าที่ของกันและกันบ่ให้มันขาดตกบกพร่องของสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องนี่แหละคือ มาบอกกล่าวพี่น้องคือความสุขของครอบครัวโดยที่เราหาไม่ได้หาซื้อไม่ได้แล้วพี่น้องครับเราต้องทำขึ้นเอง ทำขึ้นจากความรู้สึกเราโดยตรงเอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ